เจ็ดนาฬิกากับสี่สิบเก้านาทีแล้วนะครับ ช่วงเวลาของความสุข ช่างผ่านไปเร็วซะเหลือเกิน คือบรรยากาศที่บ้าน บ้านบุญผลาคุ้มลูกพ่อแล บ้านอยู่กลางทุ่งนา บรรยากาศที่ ไม่ไกลมากจากชุมชน นี่คือ ซุ้มบ้านนะครับ ทางเข้าชุมชน ทางเข้าหมู่บ้าน บ้านโนนเหมา ขึ้นกับตำบลนางแดดอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ เมื่อก่อน มีอยู่ ชุมชนเดียว นี่จะว่าเป็นชุมชนใหญ่ตอนนี้ก็ขยายอีกหลายๆหมู่ เป็นบ้านใหม่สำราญ แยกออกมาเป็นฝั่งซ้ายของถนน นะครับถ้าตรงไป ก็จะถึงนู่นเลย slope เขา เพราะเขาลูกนี้จะโค้ง slope ลงช่องนู้นเลย บ้านหล่นต้นน้ำชี ตรงนู้นเลยครับตรง slope แหล่งกำเนิดก่อเกิดต้นน้ำชีลำน้ำชี อยู่ที่นู่นเลยนะครับวิ่งรถไปอีกประมาณยี่สิบห้ากิโล นี่คือพื้นที่บ้านโนนเหมา คนเฒ่าคนแก่แถวบ้านก็จะบอกว่าไปบ้านเหมาบ้านล้น ก็จะคล้องจองสองชื่อหมู่บ้าน ต้องวิ่งรถเข้าไปอีกประมาณยี่สิบห้ากิโลจากบ้านโนนเหมาย้อนไปข้างหลัง ออกไปทางตัว อำเภอหนองบัวแดง ก็ ยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรโดยประมาณ นะครับ นี่เลยบรรยากาศ ที่บ้าน สามร้อยหกสิบองศา ถ้าใครมาสังเกตได้เลยนะครับ จะมีป้ายซุ้มประตูทางเข้าหมู่บ้าน มีโรงเรียนนพวหรือโรงเรียน ขยายโอกาสโรงเรียนนางแดดวังชมพูวิทยารัชมังคลาภิเษก อยู่ก่อนถึงหมู่บ้าน ประมาณครึ่งกิโล นี่คือบรรยากาศที่บ้าน แบบนี้เลยถ้าท่านใดสนใจที่จะมา ท่องเที่ยวมาพักผ่อน เรียนเชิญได้เลยนะครับ เดี๋ยวนัดหมายกันขึ้นมาจากเมืองชลผมเองก็ทำงานอยู่ชลบุรีศรีราชา จากกลับบ้านตั้งใจว่าจะ มาที่บ้านทุกเดือน ก็ตามแต่โอกาสที่จะอำนวยเพื่อที่จะ มาอยู่กับบรรยากาศที่บ้านของตัวเองกลางทุ่งนา ถ้าท่านใดสนใจก็ นัดหมายได้นะครับ เดินทางท่องเที่ยวมาพักผ่อนกันที่บ้าน แบบนี้เลยนะครับบรรยากาศที่บ้านกลางทุ่งนา บ้านบุญผลาคุ้มลูกพ่อแล เลขที่สองสี่ห้าหมู่สาม ตำบลนางแดดอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ